พระองค์ท่านปางสมาธิ ท่านห่มผ้าสีเหลืองครับ สีเหลืองทอง พระวรกายองค์ขาว ลง ทรงนั่งแบบ มีศีลธรรมแบบงดงาม ท่านปางสมาธิ องค์นี้ก็ พระวรกายสีขาวพระปางสมาธิ อย่างงดงามเลยครับ ห่มผ้าสีเหลืองทอง เอ่อบัว บัวกีบขาวครับ กีบขาวกีบเขียวกีบเขียว พื้นแดงครับ อันนี้ก็คือ พระองค์ท่าน พระวรกายสีขาว สีไข่ขาวไข่สวยงาม ห่มผ้าสีเหลืองบัวกีบขาวกีบเขียวครับผม พื้นสีแดงครับผมที่ประทับสีแดง พระองค์ท่านทรงเหมือนเดิมครับ พระองค์ท่าน องค์ขาว ผ้าเหลืองส้มครับเหลืองส้มเหลืองออกส้มส้ม กีบบัวขาว เขียวครับผม องค์เดิมครับอันนี้ก็องค์เดิม เพราะพระวรกายพระองค์ท่าน ขาวไข่ครับ ห่มผ้า เหลือง บัวกีบขาวกีบเขียวครับผม พื้นแดงครับ องค์ทั้งหมดนี้ จะมีองค์ดำอยู่ข้างหน้ามีสององค์ เหมือนกันเลยครับผม พระวรกายองค์ท่าน สงสัยองค์นี้จะใหม่นิดหน่อยเป็นขาว เป็นขาวไข่ครับ ห่มเหลือง บัวพระวรกายขาวไข่ครับ องค์ส้นชุดโทรมสงสัยคงจะนานแล้ว มี จิ้งจกหรือมีนกเข้าไป สงสัยจะมีนกเข้าไป นี่ใส่ องค์ท่านจะเริ่มร่วงโรย ครับ องค์ใหม่ครับ องค์ใหม่ปางสมาธิ ริมฝีปากสวยหน้าตาสวยงาม สาเก สาเกก็สวยครับ สีชมพูครับกีบบัวสีชมพูสีเขียวครับสวยงามมาก กีบบัวสีชมพูสีเขียวครับ สวยงาม พระริมฝีปาก ยิ้มสวยพระริมฝีปากยิ้มสวย สีส้มสีส้มเหลืองครับ ผ้าห่มสีส้มเหลือง หน้าตาเบิกบานเหมือนคนมีบารมีมากครับ คนมีบารมีการยิ้มแจ่มใส พิมพ์เดียวกันหมดเลยครับสวยองค์สวยมาก พระธาตุเรืองรอง มีของดีเยอะแยะ สวยงามพระธาตุเรืองรอง ครับผม ดูก่อน